อย่าสุไลเลื่อมถิ่นพงพันธุ์พี่น้องเก่าพี่น้องเอ้ยอย่าสิลาเสือเหงาหาย่องพื้นดีนะครับ ให้เฮากันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม่อย่าสิเพ่แตกมางคือน้ำถือข้าวเหนียวนะครับป้าครับพี่น้องบ่าวสุริยะสิพาพี่น้องไปเบิ่งราคางัวราคาควายนะครับสิถือสิแพงยังไงครับก่อนสิไปเบิ่งนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับป้าครับไปเบิ่งนำกันครับผม นี่ครับบรรยากาศครับตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับเบิ่ง คนหลายครับ การซื้อการขายคนกำลังเริ่มเข้ามาหลายครับตอนนี้สายๆประมาณ6 นาฬิกานะครับ6 โมงเช้า นี่ เดี๋ยวบ่าวสุริยะสิไปถามพี่ถามน้องเอ้แม่เจ้ามาเนี่ยเจ้ามาซื้อมาขาย เป็นยังไงเด้อพ่อยักตัวไป เอาเจ้าสังกะโซ่หมาเด้อพ่อเด้อครับผมนี่ครับอยู่ทางไหนก็บ้าน โอ้ยบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะตัวอำเภอเสกระดาเนาะเอาโชคดีนะครับเด้อ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศเด้อครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิพาพี่น้องไปหาเบิ่งงัวควายตัวงาม สายเนื้อสายขายสายขุนโอ้ยสารพัดครับมื้อนี้ เวียดนามก็หลาย เอาไปมาเบิ่งกะคักเวียดนามหลายก็ไทยดีครับเห็นบ่นี่ครับผมไปเดี๋ยวยางรอไปถามอีกจักโตนะครับผม นี่ครับผม ไอ้ สวัสดีครับ ได้มาจากโตครับไอ้หมู่นี้เฮา สองตัวเท่าได้ไอ้เจ้าจับอยู่นี่ ตัวเดียวสองตัว สองตัว90,000ราคานี่ต่อรองกันนี่เนาะราคาต่อรองได้ท้องว่าไอ้ ท้องว่างเนาะ มักผู้ใดมักเอาไปใส่ตัวใดก็ไปใส่เห็นบ่ไอ้ สองตัวนี่90,000 บาทพี่น้องนี่ ตัวละ45,000สองตัว90,000 บาทราคาต่อรองกันนี่น้อยเนาะเอาจังสิถ้าบ่ถามหลายดอกเจ้าสิได้ขายยกฝากเบอร์ซะไอ้
080
080
341
341
4017ครับ
4017จากย่ายทางไหนครับผม
อาสามารถครับ
เอ้าบ้านเดียวกันก็บ่าวสุริยะตัวครับผมสวัสดีครับโชคหมาได้เด้อ ป้าครับพี่น้องทนจิตทนใจนี่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ครับนี่เวียดนามสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโชคหมาล่ำได้กี่ตัวแล้ววันนี้
แฟนชิบหายเลย
<laughs> ครับผม โอ้แพงใช่ไหม เวียดนามเพิ่นว่าแพงว่าซั่นว่าเพิ่นว่าแพงชิบหายว่าซั่นว่าเอาต่อรองเอาเด้อเพราะว่าเวียดนามมันต่อดีอยู่แล้วล่ะเนาะ ถืออกถือใจกัน มันต่อดีอยู่แล้วล่ะเวียดนามจมว่าแพงพะนะเพิ่นว่าเอามันก็สิแพงตัว <laughs> แม่นบ่พอ ฮะ บ่ได้ว่าแต่ว่าเวียดนามมันเว้าเองแหม <laughs> เวียดนามเว้าเองใครมาอยากได้มันไปหาเซลเองเนาะ <laughs> แม่นอยู่ <laughs> น้ำมันคือว่าเฮาซื้อมาแพงมันยังมาต่อเราต่ำกว่าเฮาไปซื้อแม่นบ่
100 200เขาก็ยังขอบ่ได้เลยล่ะ
เอาโชคดีแล้วพอเด้อ ป้าครับพี่น้องเฮา ถามกับคุณพ่อคุณแม่บรรยากาศการซื้อการขายครับ ป้าครับพี่น้องเฮาอย่างเรามานี่ครับ ไอ้ไก่ สวัสดีครับ คือยางรูปรอแต่ได้มาจากตัวบ่นี่
ไม่ได้มาครับมาซื้อครับผม
เอาจะตั้งกระโซ่มาเด้อ
มาแล้วครับมาแล้ว
สวัสดีครับเดี๋ยวจีสิยางไปกินกาแฟน้ำเด้อครับผมป้าครับพี่น้องเขายังรอมาท่านนี้ครับผมบ่นี่ ลูกหลาสวัสดีครับ เจ้ามาซื้อเขามาขาย
มาซื้อนำมาขายนำ
มาเทิงมาซื้อมาขาย เป็นยังไงได้ยักโตไป
ยังค่ะ
ยังว่าท่านได้ท่านได้ขายไป
แต่ยังไม่ทันได้ขาย
โอ้เจ้าท่านกระโซกมาเด้อเจ้าอยู่ทางไหนละบ้าน
อยู่ทางอยู่ในร้อยเอ็ด
โอ้ยบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยา อ่ะโซกมาเด้อสวัสดีครับครับ
สุริยาอยู่อุบล
<laughs> อยู่บนไก่อยู่ร้อยเอ็ด <laughs> อ๋อเป็นยังไงเจ้าได้ขายแล้วติเจ้าคือถือบินขาว เจ้าคือถือบินขาวเจ้าได้ขายแล้วติ
ที่ขายแล้ว
ขายได้เจ้าตั้งกระโซกมาเด้อ สวัสดีครับผม
แต่กล้วยราคา
ฮะ
550,000มันต้องได้ขาย
โอ้ บ่ท่านขายเอาโซกหมานพอเด้อ น้องหลังจากคุยกับพี่กับน้องแล้วครับทักทายถ้วยกันนะครับเพราะว่าคนที่มาตลาดนี่ล้วนแต่หูจักกันนะครับมาใหม่ก็เริ่มหูจักมาเก่าก็หูจักกันแหละครับผม ป้าครับพี่น้องเขายังเลาะมาทางนี้ครับผม ยังเลาะหาพี่หาน้องสักก่อนเบิ่งบรรยากาศไป หาแต่พี่น้องสิไปถามราคานะครับ ย่างเลาะมาทางนี้ครับผมมานี่ บรรยากาศครับ ไอ้บ่ได้มาจากตัวไอ้เฮา สามตัว แม่เต็นี่มันบ่นี่ ทอดให้ไอ้เปิดราคาไว้ 14,500 เนาะ14,500ครับค่อย14,500พี่น้อง ต่อรองได้น้อยเนาะต่อรองได้นี่ครับควายตัวนี้ถือว่าดีอยู่เปิดต่อรองได้ปะเนี่ยเอายังสิซ้ายบ่ถามหลายเจ้าสิได้ขายอยู่ฝากเบอร์เนี่ย
084
084
786
786
8513
8513จากห้อยท่านเลยครับผม
ตากาฬสินธุ์ครับ
เอาเจ้าก็เจ้าเดิมที่เนาะสวัสดีครับโศกมานครับห้อยตาทั้งกาฬสินธุ์ได้ควายดีควายงามมาครับควายดอนมานี่ครับมาครับเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพาพี่น้องบ่าวสุริยาบ่เว้าหลายดอกมือนี่เพราะว่าสิได้ขายอยู่เนาะครับผมโชคดีครับสวัสดีครับ อ่ะเงินไหลน่องท่องเลยครับเต็มกระเป๋าเจ้าได้เด้อครับผมปะครับพี่น้องไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ ตัวเดียวโอ้คืองามแต่นี่แม่เอาจูงมาเจ้าน้อยเด้อครับรถมาแล้ว ตาแต้มแจ่มจำอ่องข้อดี แข้งขาดีงามแท้แน่นอนครับควายตัวนี้ ควายสาวน้อยจักเดือนแล้วครับนี่15 16 เดือนนะครับ หน้าตาแต้มแก้มจำเอิกบักเผาใหญ่แข้งขาดีความสูงเท่าไหร่ครับนี่ สูง130บวกนะครับควายตัวนี้เดี๋ยวบ่าวสุริยาเบื้องทางนี่ดีๆครับถ่ายงาม ถ่ายดีถ่ายงามก้นดีก้นงามขนจับสภาพสวงดี ก้นดีก้นบักนาวตัด ประกันตำหนิเนาะครับเนาะประกันตำหนิเอาจังเสียซะบ่ถามหลายดอกสิได้ขายโยฝากเบอร์ซะครับผม 099 040 1001จากห้อยทางไหนครับผม เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเขายางเลาะมาทางนี้ครับบ้านี้ โอ้เอาเลยครับบ้านี้ควายตัวงามครับผมป้าครับพี่น้องยางเลาะมาทางพี่ครับผม เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศพี่น้องมาซื้อมาขายพ่อเจ้ามาขายเบิ่แล้วบ่
พ่อเดี๋ยวมาขาย
โอ้จะใส่โซ่บานเด้อ นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องเขายังเรามาโอ้นายทุนก็หลาย นี่คนสื่อคนสวัสดีครับ นี่ เพิ่นกำลังจดเพิ่นกำลังซื้อต่อรองกันราคา ไปยังเรามาทางนี้ แสดงว่าได้กันแล้วเนาะ ไปครับพี่น้องเขายังเลาะมา เลาะไปเรื่อยๆครับผม พี่น้องยังเลาะมาเบิ่งพี่ครับบรรยากาศครับ โอ้โคตรงามเลยครับตัวนี้ เวียดนามกำลังต่อราคาอยู่ครับ เขา เจ้าเปิดเท่าไหร่
บรุษ
นี่โอ้ยครับนี่
บรุษ
กล้วยตัวนี้ดีเปิดเท่าไหร่ขามคำเดียว เพิ่นมาบรุษปะนะ โอ้โคตรงามอยู่ครับ ไปยางเลาะมาทางนี้ครับผมมานี่ เลาะมาทางพี่ เบิ่งบรรยากาศครับผมมานี่ โอ้ควายตัวนี้ก็งามตัวนี้ไหม นี่เวียดนามเพิ่นกำลังสิต่อรองราคากันอยู่กำลังต่อรองราคากัน ได้กันแล้วบ่อ้าย นี่ ได้กันแล้วที่อ้าย
ยังครับยัง
โอ้กำลังต่อรองกันเนาะ ไปครับพี่น้องเท่าไหร่ก็ถามคำเดียวห้องเท่าไหร่
เดี๋ยวน้ำเพิ่น39ครับ
โอ้39เนาะกำลังคุยกันเนาะเอาขอบคุณนะครับ ไปครับพี่น้องเขายังรอมาตั้งนี่เพิ่นก็ต่อรองกันอยู่ บ่าวสุริยะก็ยังเรามาเบิ่งบรรยากาศครับนี่ โอ้ดอนสองตัวไอ้ว่าได้ไอ้ ท่านได้ขายจากตัวไป กำลังต่อรองเนี่ยผู้ที่ซื้ออยู่หันเวียดนาม เมืองไทยบุ ว่าได้ไอ้ นี่ครับ ดอนตัวเท่าใดถามคำเดียว
ตัวละ11ครับ
ตัวละ11 11,000เป็นบ่ ไอ้ยังสี่ซะเสียเด็กขายอยู่บ่ถามหลายดอกฝากเบอร์จะเข้าได้ เบอร์ยังครับ
082
082
850
850
8694ครับ
8694จากห้อยทางไหนครับไอ้
ห้อยทางจตุนะครับ
โอ้ยบ้านเดียวกันก็บ้านสุริยะตัวอย่าลืมเด้อบุญกฐินอย่าลืมเพิ่น กินลาบผลต้มแซ่บเหมือนกันเด้อสวัสดีครับ ครับผมขอบคุณหลายได้เด้อป้าครับพี่น้อง คุยกับพี่กับน้องกับเป็นแบบบรรยากาศกันเองนะครับผม มาย่างหาพี่หาน้องเนาะครับ ขายแล้วตัวนี้ ขายเรียบร้อยแล้วคันตีประทับตางสิเวียดนามซื้อแล้วครับผมมัน โตดอนก็สิบ่ท่านให้ซื้อนะครับ ไป บรรยากาศครับ เบิ่งการซื้อการขาย ไอ้ไงสวัสดีไอ้ก็ยังยืนอยู่ในแต่เจ้าได้มาจากโตมานี่
วันนี้มาสามครับ
ไปใส่ละเมิดไว้หมู่หนึ่ง
ขายไปสองครับ
เหรียญหนึ่ง
ย้าย
ฮะทอได้ไอ้นี่
เหลืออยู่16,000ครับ
16,000ก็ไม่แพงเนาะราคาก็ต่อรองกันได้16,000 ลูกเขาเอาลูกไปหมดแล้วใช่ไหม
ครับลูกเอาไปแล้วครับ
เหลือแต่แม่มันเนาะ
ครับผม
ให้จะสั่งกับโซ่กับมาเด้อ
ครับผม
เอาฝากเบอร์จะเข้าในเบอร์
061ครับ
061
467
467
2251ครับ
2251จากอีพอทางไหนพอ
ว่าปีปฏิครับ
เอ้าบ้านใกล้กันก็บ่าวสุริยะสวัสดีครับ
ครับผม
ส่งมานะครับเด้อ
ครับผม
ป้าครับพี่น้องเขายังเลาะมาทางนี้ครับผมมาเนี่ยหาพี่หาน้องคุยกันไปเนาะครับบรรยากาศเนาะครับ